เขาถามว่าเป็นรายการที่ดีให้ความรู้กับผู้สนใจการลงทุนได้อย่างมากๆครับขอสอบถามอาจารย์ประภาสครับเวลาฟัง Opp Day มักจะได้ยินคำถามว่า บริษัทตั้งงบลงทุนปีนี้เท่าไหร่ อยากทราบว่า คำนี้หรือค่านี้จะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรกับการประเมินมูลค่าหุ้นครับ
ชื่อคนถามว่าอะไรนะครับแหมถามเหมือนลูกศิษย์เราเลย
อายุธฟันอะไรสักอย่างเอยุทธ
ไม่ใช่ว่ะ โอเคครับ
<chuckles>
นึกว่าอีกคนหนึ่งชื่อพง <coughs> อะไรวะพงพิสุทธิ์หรือเปล่าไม่เป็นไรครับคำถามเดียวกันเลย สิ่งที่นักลงทุนถามกันนะครับว่างบลงทุนปีนี้เท่าไหร่นะใน2ปีข้างหน้าเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับมันมีชื่อภาษาอังกฤษอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า CAPEX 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 เนี่ยนะมัน CAPEX มันย่อมาจาก cap กับ X CAP แล้วก็ X cap เนี่ยมันย่อมาจาก capital expenditure นะ capital expenditure หรือเงินลงทุนนั่นแหละนะครับเงินลงทุนเนี่ยหลักๆเนี่ยคนที่ถามเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีประเด็นเนี่ย อยู่สองประเด็นหลักๆนะครับที่เขาจะถามกันนะครับหนึ่งคือต้องการรู้กระแสเงินสด ที่จ่ายออกไป
อืม อืม
ต้องการรู้กระแสเงินสดที่จ่ายออกไปนะครับเพื่ออะไรเพื่อเอาไปประเมินมูลค่าหุ้น ด้วยวิธี
อืม
DCF
อืม
DCF เนี่ยนะมันชื่อเต็มมันชื่อว่า discounted cash flow discounted cash flow นะครับก็คือเป็นวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นชนิดหนึ่ง โดยจะมีการวิเคราะห์นะครับจากกระแสเงินสดที่เข้าและออกกิจการ ดังนั้นเงินลงทุน
อืม
กับที่เงินลงทุนนะเงินลงทุนเนี่ยเป็นตัวแปรหนึ่ง เป็นตัวแปรหนึ่งในสมการของ DCF
อืม
โอเคไหม เขาเลยต้องถามกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย นอกจาก CAPEX เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งตัว คือ OPEX OPEX เขาเรียกกันสั้นๆแล้วกันนะมันเป็น CAPEX กับ OPEX แล้วกันนะครับ OPEX ก็คือ OPEX นะครับ OPEX เนี่ยหลักๆก็จะเป็นรายจ่ายของบริษัทนะเป็นรายจ่ายของบริษัทนะครับเช่นเขาเรียกว่า
อืม
operating expenditure นะ operating expenditure ก็คือ operating ก็ เกี่ยวกับการทำงานนะ SG&A นั่นเอง นะ SG&A นั่นเองเนี่ยอันนี้คือ OPEX นะครับซึ่ง OPEX เนี่ย บางคนก็ไม่ถามเพราะว่า มันพอคาดการได้ นะมันพอคาดการได้นะประมาณนี้เขาเลยไม่ค่อยถามกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น2ตัวแปรหลักในสมการของ DCF ครับประมาณนั้นแล้วก็เหตุผลข้อที่2ก็คือเรื่องของการทราบค่าเสื่อม
อืม
ประเมินค่าเสื่อมอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคำถามเนี่ยนะเบิร์ตที่มันอยู่ใน Opp Day เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ถามเพื่อ bottom line ครับว่าเพื่อเอามาประเมินมูลค่าหุ้นประเมินมูลค่าหุ้นเสร็จแล้วก็เพื่อมาดูว่าราคาหุ้นในวันนี้มันถูกหรือแพงซื้อได้หรือยังอะไรเงี้ยครับ
อืม อันนี้ถ้าจากที่คลุกคลีกับพี่ประภาสมา จากที่สังเกตก็คือก็จะถามไปหนึ่งก็คือว่าอันนี้เท่าที่นึกออกนะก็คือแบบอย่างเช่นเขาลงทุนเพิ่มจะได้เพิ่ม capacity ในการรับลูกค้าเพิ่มจะได้แบบเพิ่มยอดขายได้อีก
อืม
ทีนี้แต่เวลาเพิ่ม capacity สร้างโรงงานใหม่หรือสร้างรายผลิตใหม่ก็จะมีค่าเสื่อม มาด้วย
ใช่
ซึ่งพี่ภาคก็จะต้องแกะไอ้ตัวเนี้ยออกมาให้ได้ว่าค่าเสื่อมมันเท่าไหร่ ก็จะได้รู้ว่า
ใช่
ไอ้ยอดขายที่บอกว่าจะเพิ่ม ในปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วพอมันมีค่าเสื่อมมาด้วยเนี่ยกำไรมันเหลือเท่าไหร่ก็จะได้ไป valuation อะไรแบบนี้
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นะครับ
ใช่ครับ
อืม อ่ะ โอเคนะครับ